สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
พี่น้องครับ มีคนเปรียบเทียบบอกว่าทุกๆมือที่ได้ให้ออกไป นะครับ มือนั้นเนี่ยเขากำลังยื่น ยื่น เข้าสู่ธนาคารบนสวรรค์ ทุกๆความช่วยเหลือที่เรายื่นออกไป ถูกบันทึกไว้อยู่บนสวรรค์เรียบร้อยแล้ว บัญชีนั้นพระเจ้าไม่เคยผิดพลาดนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนต้นเรือนที่สัตย์ซื่อ คนรับใช้ที่สัตย์ซื่อนั้นจะหาความมั่งคั่งนิรันดร์ ตรงข้ามกับคนรับใช้อธรรมที่จัดหาให้ตนเองด้วยปัจจัยทางโลกเท่านั้นเอง พระคัมภีร์เปรียบเทียบประการที่สามครับ เปรียบเทียบพระเจ้ากับเงินทอง ที่นี่บอกว่า the no servant can serve two ก็คือ ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ จะต้องรับใช้ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง พี่น้องครับเราไม่สามารถ กางขานะครับแล้วเหยียบเรือสองลำได้ นะครับเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเรือมันก็จะจะแล่นออกไปนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถยืนอยู่บนเรือทั้งสองลำได้เพราะฉะนั้นฉันใดฉันนั้น พระเยซูกำลังสอนว่า ระหว่างพระเจ้ากับเงินทองเนี่ย ไม่มีตรงกลางนะครับ คือเราต้องมีใจ กับอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามีใจกับพระเจ้า เงินทองก็อาจจะมีหรือไม่มีก็เป็นของแถม นะครับนั่นเป็นพระพรฝ่ายร่างกายที่พระเจ้าให้กับเรา ในการเดียวกันครับคนที่มีเงินก็ต้องระมัดระวังครับว่าเงินนั้นอาจจะ เป็นเงินที่ทำให้เราเองนั้นห่างจากพระเจ้าก็ได้ ความต้องการทางการเงินต่างๆทุกอย่างทำให้เรา รักเงินทองซึ่งเป็นมูลรากแห่งความชั่วร้ายทั้งปวงพระคัมภีร์สอนชัดเจน เพราะฉะนั้น เราจะต้องนมัสการพระเจ้าแทนที่เราจะนมัสการเงินทอง มีคำคำพูดคำหนึ่งนะในภาษาจีนบอกว่า เราใช้สุขภาพของเราไปแลกมาซึ่งเงินทอง นะครับหลายหลายคนเนี่ยทำงานหนักหามรุ่มหามค่ำสุขภาพไม่ดี ในที่สุดนั้นต้องจ่ายเงิน รักษาสุขภาพเงินทองที่หามาได้ ก็ไปเสียค่าหมอสมุด นี่คือสิ่งที่เป็นความจริง พี่น้องครับหลายหลายครั้งเราต้องมานั่งดูชีวิตของเรานะครับว่า เรามีชีวิตที่สมดุลไหม แปดชั่วโมง ที่เราทำงานหาเลี้ยงชีพ แปดชั่วโมง ที่เรา มีสันทนาการแปดชั่วโมงที่เรา นอนหลับพักผ่อน เราต้องมีสมดุลแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงแปด แปด แปดที่พระเจ้าตั้งไว้ ฉะนั้น ถ้าสมมติว่าเราใช้เวลากับสิ่งไหนมาก เท่ากับว่าเรารักสิ่งนั้นมาก ถ้าเราใช้เวลากับคู่สมรสของเรามาก เท่ากับว่าเรารักคู่สมรสของเรามากเพราะว่าความรักนั้นแปรตามเวลา เวลาที่มีคุณภาพ ฉะนั้นเมื่อเราเข้าสู่ธรรมอยู่ในเทศกาลมหาพจน์นะครับพี่น้องเราต้องใช้เวลามากขึ้นกับพระเจ้า เมื่อเราคิดถึงพระเจ้าบ่อยๆ เราใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นแน่นอนครับความสนิทสนมที่พระเยซูว่าจงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ท่านทั้งหลาย ท่านจะขอสิ่งใด ท่านจะได้สิ่งนั้นเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับการเข้าสนิททำให้เรารู้ใจพระเจ้า รู้พระเจ้าคิดยังไง รู้พระเจ้าต้องการอะไร เมื่อเรารู้พระเจ้าต้องการอะไรในชีวิตของเรานะครับเราขอให้พระเจ้าประทานสิ่งนั้นให้กับเราแน่นอนครับเมื่อขอก็ต้องได้ทุกครั้ง นะครับนี่คือเคล็ดลับในเรื่องของพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ ภาพถัดไปนะครับเราจะเห็น จอห์นคาลวิน จอห์นคาลวินนี่เป็นใครครับ จอห์นคาลวินนั้น เป็นรุ่นที่สองของ Reformer Reformer คือนักปฏิรูปศาสนา นักปฏิรูปศาสนารุ่นแรกก็คือใครครับมาร์ตินลูเทอร์นะครับหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด นะครับคศหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด รุ่นที่สองก็คือรุ่นของจอห์นคาลวิน แล้ว hub ของโปรเตสแตนต์นะครับก็คืออยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์จอห์นคาลวินเนี่ยนะครับมาตั้ง hub ของโปรเตสแตนต์ซึ่งเป็นรากเหง้าของเพรสบิเทเรียนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ พี่น้องครับถ้าท่านใดเคยไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย มีโบสถ์นะครับที่ถนนแห่งหนึ่งมีโบสถ์อยู่สองสองฝั่งสองฝั่งเกือบจะตรงข้ามกันเลยนะตรงกันเลยนะฮะ และโบสถ์แห่งนั้นเนี่ยโบสถ์หนึ่งเนี่ยนะครับสองโบสถ์นั้นในโบสถ์หนึ่งเป็นโบสถ์คาทอลิกนะครับอีกโบสถ์หนึ่งเนี่ยเป็นโบสถ์โปรเตสแตนต์ เกือบตรงกันเวลาที่เราไปชมโบสถ์คาทอลิกเนี่ยพี่น้องจะเห็นความอลังการใช่ไหมของโบสถ์คาทอลิกโอ้เป็น cathedral ใหญ่เลยนะฮะมีรูปปั้นสวยงามมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแต่พอข้ามถนนอีกฟากหนึ่งมาดูโบสถ์โปรเตสแตนต์เนี่ยจืดมาก เพราะไม่มีอะไรเลยเหมือนกับแบบนี้มีเทียนเล่มหนึ่งมีพระคัมภีร์เล่มหนึ่งมีไม้กางเขนแล้วก็มีที่นั่ง ไม่ได้มีกระจกสีนะครับ ไม่ได้มีความหรูหรา เพราะอะไรครับเพราะว่าโบสถ์ปฏิรูปเนี่ยเป็นโบสถ์ที่เน้นพระคัมภีร์ เน้นการนมัสการพระเจ้าเน้นความรอดที่เกิดจากความเชื่อ ศรัทธาในพระเยซูเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่โบสถ์ของทางโปรเตสแตนต์เราเนี่ยนะครับเรา ไม่มี พระเยซูอยู่บนไม้กางเขน ถามว่าทำไมครับพี่น้องทราบเหตุทราบเหตุผลนี้ไหมครับ ถ้าเราเข้ามาในโบสถ์ของแคทอลิกเนี่ยเราจะมีเห็นพระเยซูถูกแขวนไว้ไม้กางเขนแต่ถ้าเราเข้าไปในโบสถ์โปรเตสแตนต์ที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยไม่เห็นพระเยซูถูกแขวนไม้กางเขนเลย เพราะว่าเราเฉลิมฉลองการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซู ไม้กางเขนนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความชื่นชมยินดีแทนที่แห่งความทุกข์ทรมาน นั่นคือความหมายที่ ไม้กางเขนของโปรเตสแตนต์เราเนี่ยไม่มีพระเยซูถูกแขวนไว้ เพราะเรามองข้าม เห็นถึงการสิ้นพระชนม์และชัยชนะ เราเฉลิมฉลองในวันอาทิตย์เพราะว่าเป็นวันฉลองชัยเป็นวันแห่งการชื่นชมยินดีพี่น้องครับเรามาโบสถ์ในทุกๆวันนี้ เราขอบพระคุณพระเจ้าเราชื่นชมยินดีและเรารู้ว่าเราจะรับใช้ใครนะครับ เราจะรับใช้ใคร จอห์นคาลวินเนี่ย มีครั้งหนึ่งครับ ตอนที่กำลังต่อสู้กันนะครับ ระหว่างโปรเตสแตนต์กับแคทอลิกเนี่ย ก็มี เขาเรียกบิชอปคนหนึ่งเนี่ย เดินเข้าไป ความจริงแล้วเขาจะเดินทางไปที่อื่นนะครับเขาจะมาแอบดูว่า จอห์นคาลวินเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับอยู่ที่ไหนก็สืบเสาะดูครับแล้วพบว่า คาลวินเนี่ยนะครับจอห์นคาลวินเนี่ยอยู่ในบ้านบ้านแห่งหนึ่ง บิชอปคนนี้ก็เดินเข้าไป เดินเข้าไปเคาะประตู อยากจะทำความรู้จัก แต่เขาไม่ได้แสดงตัวเองว่าเป็นบิชอปนะครับเพื่อที่จะสืบว่าแคลวินอยู่ที่ไหนในสมัยนั้นนะครับ เกิดเรียกว่าเป็นความขัดแย้งกันค่อนข้างสูงเพราะว่าจะติดตามหรือว่าไล่ล่าเอาชีวิตกันทีเดียวนะครับมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยนะครับ ตามประวัติศาสตร์เนี่ยบันทึกบอกว่าเขาเดินทางไปที่ต่างๆเพื่อจะหนีครับ หนีบรรดาพวก ไล่ล่าของแคทอลิกเขาจะเอาให้ตายเลย แต่ในที่สุดพระเจ้าก็ save ชีวิตของ มาร์ตินลูเทอร์ไว้จอห์นคาลวินก็เป็นอีกคนหนึ่ง นะครับ บิชอปคนนี้นะครับเข้าไปหาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูออกมา ผมอยากจะมาหาจอห์นคาลวิน เขาพูดอย่างนี้นะฮะ คนที่ตอบนะฮะ ก็ดูเหมือนเป็นคนรับใช้ใช่ไหมฮะ เขาบอกข้าพเจ้าเนี่ยคือจอห์นคาลวิน บิชอปคนนี้ตกใจมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาที่ก็บิชอปเนี่ยอยู่ในอยู่ในสำนักนะครับเช่นสำนักของนักบวช เขาจะมีการแต่งตัวที่ดีมีผู้รับใช้ แต่เขาบอกว่าพวกนอกรีตเนี่ยพวกโปรเตสแตนต์พวกเนี้ย นะครับคือพวกนอกรีตเนี่ยพวกนี้เนี่ยทำไมถึงสมถะขนาดนี้ ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งต่างที่อยู่รอบตัวไม่มีศาสนจักรที่คอยรองรับไม่ได้เป็นผู้ที่มีบารมีเป็นผู้ที่มีอำนาจแต่เขาเป็นผู้มีอำนาจฝ่ายจิตวิญญาณ ฉะนั้น สันตะปาปาปาปิอุสที่สี่นะครับ ตรัสเกี่ยวกับคาลวินบอกว่าความแข็งแกร่งของคนนอกรีตพี่น้องครับคนนอกรีตคือใครพวกเรา โปรเตสแตนต์เนี่ยครับเป็นคนนอกรีตเพราะคาทอลิกเขาพูดว่าพวกนอกรีตทั้งหลายนะครับ ความแข็งแกร่งของคนนอกรีตนั้นมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับเขาและนี่คือจอห์นคาลวิน สันตะปาปาโป๊ปเนี่ยถึงกับเอ่ยปากชื่นชมว่าเขาอยากจะมีนักบวช ที่เป็นแบบนี้ ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับ เรา เป็นคนรับใช้พระเจ้าที่ไม่สามารถรับใช้เป็นข้าสองเจ้าหนาวบ่าวสองนายได้ ประการที่สี่ประการสุดท้ายครับ พระคัมภีร์ตอนนี้เปรียบเทียบคนฉลาดกับคนโง่ นะครับผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีสติปัญญา นะครับผมจะพูดเร็วๆนะครับว่า เขาใช้โอกาสในปัจจุบันเพื่อจัดเตรียมความเป็นจริงในอนาคตที่แน่นอน ใช้โอกาสในปัจจุบันนะครับเตรียมตัวสู่อนาคตที่แน่นอน ภาษา ธรรมะนี่เขาบอกว่าเก็บเสบียงไว้เลี้ยงตัว คนที่มีสติปัญญาเนี่ยเขาคิด ไปถึงสุด เราจะเจออะไร แล้วเขาจะวางแผน เขาใช้สติปัญญามีเสบียงอะไรไหม พี่น้องครับผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้จนกระทั่งผมเกษียณอายุนะฮะ พอเกษียณปุ๊บเนี่ยต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะ สมมติว่าถ้าเรามีอายุเจ็ดสิบปี เราต้องมานั่งคำนวณใช่ไหมครับว่า เราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับในการดูแลรักษาตัวเองในการพยาบาลในการรักษาพยาบาลในการกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีรายได้เลย ถ้าเรามีอายุแปดสิบเนี่ย เราต้องใช้วันละเท่าไหร่ คนที่เกษียณเนี่ยถูกสอนให้คิดแบบนี้ผมก็นั่งซื้อหนังสือ นะครับสำหรับคนเกษียณมานั่งอ่านครับว่าเฮ้ย เราต้องทำงี้เลยเหรอ สงใจ คงไม่ไหวมั้ง เสร็จแล้วในที่สุดเป็นไงครับในที่สุดเนี่ยก็กลับมาถึงความเชื่อที่ว่า พระเจ้าจะดูแลผู้รับใช้ของพระองค์ พี่น้องครับนี่คือสติปัญญาขั้นสูงสุด สติปัญญาขั้นสูงสุดก็คือเราคิดได้ว่า ความเชื่อศรัทธาของเราเนี่ยวางอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และตรงนี้ครับต้องใช้ความศรัทธาเข้ามา ร่วมกับสติปัญญา ภาษาอังกฤษใช้ว่า synergy กันนะฮะ เวลาเรามีความเรามีสติปัญญาเรามีความรู้ความสามารถเนี่ยต้องใช้ความศรัทธาความเชื่อในพระเจ้าเนี่ยไปด้วยกัน และนี่แหละครับคือสติปัญญาขั้นสูงสุดนี่คือคนฉลาด ในที่สุดนะครับ ไว้วางใจพระเจ้า ผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ย ต้องมีสติปัญญาในการไว้วางใจพระเจ้าสำหรับอนาคตของตัวเอง ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับภาพถัดไปเราเห็นว่าเขาใช้ไหวพริบ สติปัญญานะครับกับไหวพริบเนี่ยก็ต่างกันเล็กน้อย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการใช้ไหวพริบนี่แหละครับ ก็คือว่าเขามีเทคนิค เทคนิคในการคิดเทคนิคในการวางแผนเทคนิคในการที่จะทำให้รู้ว่าอะไรรออยู่ข้างหน้าเขา คนที่มีสติสติปัญญาเนี่ยมองเห็นความแตกต่างระหว่างของ ชั่วคราวกับของถาวร ของชั่วคราวเนี่ยนะครับเราได้อยู่ในโลกนี้ไม่กี่สิบปีเท่านั้นเองแต่ของถาวรเนี่ยนิรันดร์ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่า ถ้าจะเปรียบเทียบเวลาหรือไทม์ไลน์นะครับของของชั่วคราวหรืออายุ วันเวลาที่เรามีในโลกนี้เปรียบเสมือนกับเส้นผมเส้นหนึ่งนะครับ กับทางหลวง รอบโลกเลย กับสภาพความเป็นนิรันดร์ แค่เส้นผมเส้นหนึ่งเท่านั้นที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่กี่สิบปีกับทางหลวงที่ อยู่รอบโลกนั่นคือสภาวะเปรียบเทียบว่าความยาวสั้นของเวลาแตกต่างกัน พี่น้องครับอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ชีวิตในโลกนี้นะครับสามารถที่จะ ส่งผลต่อชีวิตนิรันดร์ได้ ชีวิตที่อยู่บนเส้นผมเล็กๆบางๆเนี่ยนะครับสามารถส่งผลต่อทางหลวงที่เราจะเปรียบเทียบว่าอนาคตเราจะเจออะไรเพราะฉะนั้นเราจะทุ่มเทอุทิศชีวิตกับอะไรในฐานะที่เราผู้รับใช้พระเจ้านะครับ ภาพสุดท้าย ก็คือว่า let's make a deal พี่น้องเคยดูรายการนี้ไหมครับผมก็ไม่เคยดูรายการนี้นะครับแต่ผมอ่านหนังสือ รายการนี้เป็นรายการที่เขากำลังท้าทายว่า หลังม่านนี่นะครับเขาไม่เปิดให้ดูว่ามันคืออะไรเป็นเกมโชว์นะครับ แต่เขาเนี่ย ก็นำเสนอของที่อยู่ หน้าม่านก่อนหน้าม่านเนี่ย นะครับก็อาจจะเป็นทีวีอาจจะเป็นอของที่มีค่านะครับพอสมควร แล้วเขาก็ท้าทายบอกว่าคุณจะเลือกอะไร ให้คุณเลือกสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะหลังม่าน กับสิ่งที่คุณมองเห็นหน้าม่าน นี่คือเกมโชว์นะครับ หลายหลายคนเนี่ยนะครับ ก็เลือกสิ่งที่มองไม่เห็นปรากฏว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นเป็นรถยนต์คันใหม่ป้ายแดงหนึ่งคัน แต่บางคนก็อาจจะได้ไม้จิ้มฟัน <laughs> เป็นร้อยร้อยกล่อง ซึ่งไม่มีคุณค่ามากใช่ไหมครับ อันนี้คือการ let's make a deal แต่พี่น้องครับเราไม่ได้เล่นเกมโชว์ แต่เรากำลังอยู่ในพระสัญญาของพระเจ้านะครับ เราเป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อเราเป็นผู้รับใช้ ที่ พระเจ้าไว้วางใจได้ เราจะไม่เป็นคนที่ รับผิดชอบ เราแสวงหาความเป็นนิรันดร์ของที่ถาวร และเราเป็นผู้รับใช้ที่มีสติปัญญาครับนั่นแหละครับคือผู้รับใช้ที่พระเจ้าสอน ในอุปมาเรื่องนี้ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับที่เราเองนั้นจะได้พบกับความจริงของพระเจ้าและผมอยากจะหนุนใจอีกครั้งนะครับเราต้องฉวยโอกาสครับ ในการเข้าสู่ธรรมเทศกาลมหาพจน์นี้เองทำให้เราทั้งหลายจะเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นครับเมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นแน่นอนครับความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าและเราจะพบกับ การทรงนำของพระเจ้าอย่างแน่นอน ครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ข้าเป็นคนต่างเมืองมา บ้านข้าอยู่แคว้ นแดนไกล เขาเรียกว่าเมืองสวรรค์ เมืองนั้นไม่มีคนตาย และเดี๋ยวนี้ตัวของข้า เป็นทูตพระเยโฮวาห์เป็นผู้รับใช้พระเยซูคริสต์ ข่าวประเสริฐนี้ ข้าชอบประกาศ เป็นข่าวความรอดให้คน พ้นบาป ให้คนทั้งหลายกลับใจ คืนดีกับองค์พระเจ้า พระคริสต์ตรัสว่าจงมา หาเรา พระบัญชานี้พระองค์ ประกาศแก่คนทั้งหลาย จงรีบกลับใจเสียใหม่ โดยเชื่อพระเยซูเจ้า พระองค์อภัยโทษเขา ให้ไปอยู่เมืองสวรรค์ ข้าขอรับใช้พระเยซูเจ้า ข่าวประเสริฐนี้ ข้าชอบประกาศ เป็นข่าวความรอดให้คน พ้นบาป ให้คนทั้งหลายกลับใจ คืนดีกับองค์พระเจ้า พระคริสต์ตรัสว่าจงมา หาเรา บ้านในสวรรค์ก็มี สุขยิ่งกว่าในโลกนี้ ไร้ทุกข์และไร้ความโศก มีสุขตลอดเวลา เหตุนี้พระองค์บัญชา ให้ข้ามาเป่าประกาศ ให้คนทุกชาติรู้ข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐนี้ ข้าชอบประกาศ เป็นข่าวความรอดให้คน พ้นบาป ให้คนทั้งหลายกลับใจ คืนดีกับองค์พระเจ้า พระคริสต์ตรัสว่าจงมา หาเรา